โรงเรียนสตึกจัดตั้งขึ้นตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหนึ่ง ที่ศาลาวัดประชาบูรณะ ตำบลสตึก ต่อมาได้ย้ายมาอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม หมู่ที่ ยี่สิบสาม บ้านหนองม่วงเหนือ ถนนบุรีรัมย์บรบือ ตำบลนิคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ ในพื้นที่ สี่ร้อย ไร่ ห่างจากอำเภอสตึกประมาณ สาม กิโลเมตร ปัจจุบันอยู่ภายใต้การบริหารของฝ่ายบริหาร คือ หนึ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนสตึก นายพีรพงษ์เจริญพันธุวงศ์ สอง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงบประมาณ นายสายันเมยชัยสงฆ์ สาม รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง นายปัญญากูลแก้ว สี่ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางรุ่งจิตสุวรรณธาดา ห้า รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ นางจิตราสลานบุรุษ โรงเรียนสตึกเปิดหลักสูตรการเรียนการสอนระดับมัธยมศึกษา ปีที่หนึ่งถึงปีที่หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสิบห้า คน จำนวนครูและบุคลากรจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คน โรงเรียนสตึกเป็นโรงเรียนที่ผ่านการรับรองมาตรฐานการศึกษาจาก สมศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นโรงเรียนที่ได้รับคัดเลือกเป็นสถานศึกษาพอเพียง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้ผ่านการประเมินโรงเรียนในฝันรุ่นที่สอง เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผู้บริหารโรงเรียน นายพีรพงษ์เจริญพันธุวงศ์ สอง ผู้รับทุน นายพีรพงษ์เจริญพันธุวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนสตึก ผู้รับผิดชอบโครงการ นางรุ่งจิตสุวรรณธาดา รองผู้อำนวยการโรงเรียนสตึก ผ่านการอบรมปฏิบัติการสถานศึกษาพอเพียง เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ณ โรงแรมปทุมรัฐ จังหวัดอุบลราชธานี สาม ชื่อโครงการ โครงการส่งเสริม ความรู้และทักษะพื้นฐานในการดำเนินชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคมการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชน หรือ สสค จำนวน
ไม่ลืมพระคุณครูของเรา ท่านคอยเฝ้าห่วงหาและอาทร คอยอบรมบ่มนิสัยไม่ขาดตอนมุ่งสั่งสอนเพื่อศิษย์เราเป็นคนดี วัดนาลัยหัวใจเราสำนึก ชาวสตึกเปล่งสัญญาด้วยวาที จะรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรี ยึดมั่นความดีสนองคุณครูเรา บางเวลาแววตาของครูคงเหนื่อยครูคงเหนื่อยล้าใจซึมเศร้า งานของครูดูแล้วหนักไม่เบา ต้องขัดเกลาเท่าทานให้เป็นทอง ไม่ลืมพระคุณครูวนาลัย จิตจะตั้งใจทำความดีมีขั้นลองหนักกว่าแผ่นดินคือพระคุณครูทั้งปองพวกเราพี่น้องสองมือกราบเท้าครู บางเวลาแววตาของครูคงเหนื่อยครูคงเมื่อยล้าใจซึมเศร้า งานของครูดูแล้วหนักไม่เบา ต้องขัดเกลาเท่าทานให้เป็นทอง เทิดชูพระคุณครูวนาลัย จิตจะตั้งใจทำความดีไม่ทันลองหนักกว่าแผ่นดินคือพระคุณครูทั้งปองพวกเราพี่น้องสองมือกราบเท้าครู
โรงเรียนสตึก ต้องขอขอบคุณ สำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชน ที่เปิดโอกาสให้โรงเรียนได้เสนอโครงการ เพื่อขอรับงบประมาณในการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริม การจัดการเรียนการสอนตาม แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งถือว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์ ในการดำเนินกิจกรรมในการ ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง และก็เชื่อว่าในโอกาสต่อไป โรงเรียน จะได้รับการ ส่งเสริมและสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมสังคม แห่งการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพเยาวชนต่อไป ครับขอบคุณ
ดิฉันนางรุ่งจิตสุวรรณธาดา รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนสตึก เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ เมื่อได้รับการอนุมัติโครงการจากสสพ คณะครูและบุคลากรโรงเรียนสตึก ก็ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนักเรียนก็ได้จัดทำโครงการทั้งที่บ้านและที่โรงเรียน ซึ่งเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ต้องขอขอบคุณทางสสพที่มีกิจกรรมดีๆเช่นนี้ ดิฉันจะพยายามต่อยอดให้โครงการนี้ยั่งยืนสืบไป
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิรยุทธ์ เพ็งคำ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ตั้งแต่มีโครงการนี้เข้ามา ผมรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และขอบคุณสสพที่ทำให้มีโครงการนี้ ผมจะเป็นคนดีและยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินชีวิต ขอบคุณครับ
โรงเรียนสตึกเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ พัฒนาครูสู่มืออาชีพ ผู้เรียนได้มาตรฐานการเรียนรู้ควบคู่เทคโนโลยี มีคุณธรรมนำความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้ปณิธาน ซื่อสัตย์สุจริต คบมิตรที่ดี รักเรียนรักศักดิ์ศรี กตัญญูรู้คุณ